บอกเลยครับ มื้อนี้สุดยอดครับ ตั้งแต่หาเห็ดมาครับ ไปต่อครับผม เขาเบิ่งครับ เบิ่งครับ พุ้นครับ พี้ครับพี่น้อง ทางพี้แม่นตาจังครับผม โอ้ย ทางพี้แม่นตาจังครับ อันนี้ก็สิเอาใส่ย่ามแล้วเด้อครับผม ป๊าด เบิ่งพี่น้อง ตาสะออนนำผมแน่ สะออนให้ผมแน่ ให้ช่องดังๆ ปังๆ ทะลุแสน ทะลุล้าน ทะลุ 10 ล้าน 20 ล้าน คือเพิ่นนะครับ พอได้มีตังค์ซื้อกล้องโกโปร โอ้โห นี่ครับ บ่ทันเก็บเอาเด้อนี่ พุ้น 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 เห็นบ่ครับพี่น้อง ขาวๆ พุ้นข้างล่าง พุ้นครับ หนึ่ง สอง สาม เห็ดผึ้งเปียงทั้งนั้นเลยครับพี่ นี่ครับผม เอ้ย พุ้นครับ กำลังพอแกงเลยครับผม แม่นี่ไหมครับ เฮ็ดจั่งใดเอาพี่น้อง ฝนกะตก พ้อเห็ดเป็นหมู่เลยครับพี่น้อง มานี่ มานี่ ผมจะพามาเบิ่งครับผม เสียงไผล่ะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งเปียงครับ หนึ่ง ทางใดอีก ทางใดอีก มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง หมู่นี่ว่ามันจะเต็มตาพอดีครับ อันนี้ก็เคิ่งตาแล้วเนาะ พุ้นพี่น้อง เห็นบ่ครับ พุ้นอีกเด้อครับพี่น้อง ข้างๆ พุ้นเด้อครับผม พุ้นครับผม ยังบ่เบิดครับพี่น้อง มาป่องนี่ มาป่องนี่ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย นะครับ เปียกเบิดแล้ว โทรศัพท์ก็เปียก นี่ครับพี่น้อง พุ้นอีกข้างล่างอีกครับผม เห็นบ่ครับผม พี้ครับ พี้ พี้ครับ พี้ นี่ครับ แม่นเบิดเลยครับ พุ้นครับ ข้างล่างพุ้นครับพี่น้อง ป๊าด ยังบ่เบิด นี่ครับผม โอ้ย นั่นครับ เป็นกอ เป็นกอเลยครับพี่น้อง นั่นครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับผม โทรศัพท์ก็เปียกฝนแล้วบัดนี้พุ้น แม่ เกือบสิบ่เข้ามาแล้วเด้อครับนี่ ทางนี้บ่เคยมาเก็บจักเทื่อ พุ้นนี่ครับผม ต้องเบิ่งดีๆ ครับ มันสิอยู่ใต้ใบไม้แล้วก็ดอกออกสีกลมกลืนกับใบไม้จักหน่อยครับผม แม่นี่ไหมครับ เฮ็ดจั่งใดเอาพี่น้อง คนสิหมาน คนสิหมาน เทิงๆ มีอีกบ่เนาะ พี้ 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 ว่ามันสิลามขึ้นมาฮอดพี้เด้อครับ เพราะเห็ดพวกนี้มันเกิดเป็นหมู่ใหญ่อีหลีครับผม หมู่สองหมู่ก็แกงเลยล่ะครับผม เทิงๆ มีบ่ครับ เทิงๆ มีบ่ เทิงๆ มีบ่ นะครับ ย้อนมาอีกฝั่งหนึ่งน้ำท่วมพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งน้ำท่วมเลยครับ ที่ผมมาเก็บเห็ดตับเต่าดอกใหญ่ๆ น้ำท่วมไปแล้ว บ่สามารถไปเก็บได้นะครับ ก็เลยมาเลาะเบิ่งฝั่งนี่ นี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ครับ นี่ครับ แหม พุ้นครับ กำลังพอแกงเลยครับผม เงาบักใหญ่ พุ้นทางในอีกดอกหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งเปียงนะครับ ลักษณะดอกเห็ดเขานะครับ มันจะบ่เป็นดอก อุ้ย หลุดหล่นแล้ว มันจะบ่เป็นดอกอันเต็มกลมๆ นะครับ มันจะเป็นดอกไอ้ครึ่งหนึ่ง หรือว่าเศษ 3 ส่วน 4 นะครับ ใต้ดอกก็จะเป็นแบบนี้ครับผม อันนี้บ่ทันได้เน่าเด้อครับ มันจะเป็นลักษณะแบบว่าไอ้มันอยู่ติดดินนะครับ มันอยู่ติดใบไม้ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม แกงเด้อพี่น้อง มันจะลื่นๆ จักหน่อย อย่างแซ่บเลยครับผม นะครับผม นี่เกิดอยู่ฝั่งริมน้ำเลยครับ อุ้ย เก็บมือเดียว ขาดสองดอกตัวนี้ครับ มันจะเกิดเป็นกอเป็นเงาแบบนี้แหละครับพี่น้อง นะครับ ฝนรินตั้งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง น้ำก็ท่วมเบิดเลยนะครับ เฮ็ดให้หม่องหาเห็ดมันน้อยลงนะครับ นี่ครับผม พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่งครับ พุ้นครับ พี้ครับพี่น้อง ทางพี้แม่นตาจังครับผม โอ้ย ทางพี้แม่นตาจังครับ พุ้นพี่น้อง เห็นบ่ครับ พุ้นครับผม เห็ดผึ้งเปียงระบาดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่หัวซาฮอดเห็ดตับเต่าระบาดนี่ เป็นพ้อแนวนี่ พุ้นอีกพี่น้อง ทางเทิงอีก พุ้น แม่ นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ พุ้น ทางเทิงพุ้นเป็นเงาเลยพี่น้อง พุ้น ทางในพุ้นครับผม โอ้ย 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 เก็บครับ เก็บ เก็บ นี่ครับผม หนึ่ง เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน หนึ่ง พี้ ทางพี้ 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 บานเพแวพี่น้อง สอง สองแล้วครับ สองแล้วครับ เห็นทางพี้อีกพี่น้อง สาม มีสิทธิ์ โอ้ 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 มีสิทธิ์ล้นกะต่าแท้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะครับผม มื้อหมานของตุ๊ต๊ะ พาลุยละมื้อหมาน นี่พี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ครับ โอ้ย พุ้นอีกดอกหนึ่งอะ ป๊าด สามดอกสี่ดอกเลยบาดฮะเนี่ย นี่ครับ ฝนตกนะครับ เห็ดกะสิประมาณนี้เนาะครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ครับผม โอ้ย ลำบากอยู่เด้อคันฝนตกนี่ แต่ก็อยากได้บรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม เบิดยัง เบิดยัง สี่ดอกห้าดอกเลยครับพี่น้องหม่องนี้นะครับ สุดยอด โอเคครับผม เบิ่งนี่ครับพี่น้อง โอ้ยครับ พุ้น อยู่เลิกๆ พุ้นครับ เห็นบ่ครับ พุ้นครับ หนึ่ง สอง สาม เห็ดผึ้งเปียงทั้งนั้นเลยครับพี่ นี่ครับผม โอ้ย สุดยอด สุดยอด โอ้ น้ำพุ้นอีกพี่น้อง แนมไกลๆ เห็นอยู่ครับผม เอาให้เบิดครับผม ล้นกะต่ากะ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง ไปยังบ่ถึงไหนเลยครับผมนี่ เบิ่งกะต่าครับ เต็มแล้วครับผม อาจสิได้เอาไปใส่รถไว้ก่อนเนาะครับผม ลักษณะนี้ น่าสิได้เอาไปใส่รถไว้ เบิ่งพี่น้อง เทิงเห็ดตับเต่า เทิงเห็ดผึ้งเปียง โอ้โห บอกเลยครับ มื้อนี้สุดยอดครับ ตั้งแต่หาเห็ดมาครับ ไปต่อครับผม ข้าวบ่หิวแล้วนะครับ 9 โมงแล้ว ข้าวบ่หิวเลยมื้อนี้ เห็ดหลายปานนี้ เบิ่งนี่ครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ บ่ทันเก็บเอาเด้อนี่ พุ้น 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 เห็นบ่ครับพี่น้อง ขาวๆ พุ้นข้างล่างนะครับ เบิ่งมันเกิดคักอีหลีเด้อพี่น้อง ป๊าด อัศจรรย์ใจเลยครับผม โอ้ย ถ้าแม่นมาสายๆ นี่ เขามาพ้อก่อนนี่ ครับ นี่ อื้อหือ โอ้ ไปตัดต่อคลิปนี้อาจสิยาวแล้วครับ เบิ่งทรงแล้วนะ จั่งใดก็ฝากเบิ่งนี่เด้อครับพี่น้อง นะครับ ให้ช่องดังๆ ปังๆ ทะลุแสน ทะลุล้าน ทะลุ 10 ล้าน 20 ล้าน คือเพิ่นนะครับ พอได้มีตังค์ซื้อกล้องโกโปรกันสั่นถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งงามๆ แน่เนาะครับผม เบิ่ง เต็มตาหมอกกอก โอ้ย สุดยอด สุดยอด สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง เต็มตาเลยครับผม <laughs> นี่ครับพี่น้อง ล้นตาแล้วครับผม ไปยังบ่ทันเคิ่งป่าอยู่ครับ ออกดีอีหลีครับมื้อนี้ นี่ครับผม โอ้ เดี๋ยวจะเอาใส่ย่ามแล้วบัดนี้ครับ มีย่ามมาอยู่ครับ เดี๋ยวใส่ย่ามต่อเลยครับ ออกคักออกแน่ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง พี้ครับ ดอกงามๆ เลยครับนั่น เห็นบ่ครับ โอ้ย สะออนนี่ แล้วก็เก็บผู้เดียวครับ บ่มีหมู่เลยมื้อนี้ บ่ได้ยินเสียงผู้ใดเข้ามาในป่าเลยครับผม เอาคักๆ มื้อนี้ เอาคักๆ นะครับ คันสิเอิ้นพี่น้องมาเก็บนำกะ พี่น้องก็จักอยู่ไสเนาะ มาก็มาผู้เดียวอีก ปกติก็สิมานำกันสองคนสามคนอยู่เด้ครับพี่น้อง แต่มื้อนี้มาแต่เช้าแน่นะครับ เก็บผู้เดียวขอนๆ แขนๆ นี่แหละ เอา อันนี้ก็สิเอาใส่ย่ามแล้วเด้อครับผม ป๊าด เบิ่งพี่น้อง ตาสะออนนำผมแน่ สะออนนี่ผมแน่ อื้อหือ แผนสอง ใส่ย่ามแล้วครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ โอ้ย เบิ่งติล่ะ โอ้ย ป๊าด ตาสะออนบ่พี่น้อง นี่ครับ กำลังแกงแซ่บๆ เลยครับ นี่ โอ้ย เอา แหม บ่หิวฮอดข้าว บ่หิวฮอดน้ำเลยครับ บ่หิวฮอดข้าว บ่หิวฮอดน้ำครับผม เห็ดออกดีหลายปานเนี่ย ออกฮอดเห็ดขมครับพี่น้อง เบิ่งเห็ดขมกับซ้ำเห็ดอันผึ้งใหญ่เอาโลดขา โอ้โหย นี่ครับ นี่ นี่อยู่เหง้าเดียวกัน งามหลาย งามหลาย เห็ดขมเด้อครับนี่ มันเห็ดขมมันได้ฝนจะเป็นลักษณะนี้แหละพี่น้อง นี่ครับ เอาไปย่าง เฮาสิเอาไปก้อยดีครับผม คอมเมนต์มาบอกเลยนะครับ โอ้ย โอ้ สวยงามอีกแล้ว สวยงามอีกแล้วครับ สวยงามตามเคย อันนี้ดอกเล็กไม่เอา สามดอกครับผม ครับ อันนี้เดี๋ยวใส่ย่ามเลยครับนี่ พี่น้องเอ้ย ผลงาน ดูผลงานวันนี้ครับผม เต็มกะต่าเลยครับพี่น้อง เก็บตั้งแต่เช้าจนฮอด 9 นาฬิกาครับผม อุ้ย สามสี่ชนิดครับ เห็ดมื้อนี้นะครับ เอ้ย หัก เบิ่งเห็ดผึ้งใหญ่ครับ เห็ดผึ้งขมพี่น้อง เห็ดผึ้งขมยังคือดอกใหญ่แท้ครับ ป๊อดนะครับ แต่พระเอกของเฮามื้อนี้ เป็นเห็ดผึ้งเปียงนะครับผม มีแต่ตระกูลเห็ดผึ้งทั้งนั้นนะครับ เห็ดผึ้งเปียง แล้วก็มีเห็ดตับเต่า เห็ดตับเต่านี่ก็ถือว่าเป็นเห็ดผึ้งชนิดหนึ่งนะครับผม เห็ดผึ้งเปียง เห็ดตับเต่า เห็ดผึ้งขมพี่น้อง ผลงานมื้อฝนตกครับ เต็มตะกร้าหม้อกอกครับผม แล้วกะมีอยู่ในนี่อีกครับ อยู่ในนี่ประมาณแกงหนึ่งพุ้นล่ะครับพี่น้อง สิเมือบ้านแล้วครับผม สิกลับบ้านแล้วครับ ได้เวลากลับบ้านแล้ว 9 โมงกว่าๆ หิวข้าวนะครับ หาบ่ทั่วป่าดอกกะหมานเติบมื้อนี้ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับคุณ หลายโลเติบครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการรับเบิ่งรับชมนะครับ พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ หรือว่ากดซับสไครบ์ หรือว่าแสดงความคิดเห็นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตุ๊ต๊ะ พาลุยเด้อครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีครับ กลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านแบบหมานๆ เลยมื้อนี้